ขอบคุณทุกคนที่ถือป้ายไฟด้วยนะคะน่ารักมากขอบคุณที่มาเชียร์กันมาหากันนะคะนะคะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักหนูนะคะแนะนำตัวแล้วกันนะคะน้องเอม AF11 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเอมก็คิดถึงทุกคนมากๆนะคะก็เลยมีอีกหนึ่งเพลงของรุ่นพี่ที่น้องเอมชื่นชอบมากๆนะคะจะมาร้องให้ฟังนะคะใครเอ่ย ใครนะ อ้าวทำไมรู้ล่ะไปฟังกันเลยค่ะ เย้ come on ร้องได้ไหม one two three ไหนว่าเธอรักได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหาย ไปก็ขอให้ไป ไม่ต้องเจอจนตายรักของฉันไม่ตายไปพร้อมเธอ มีหลายคนบอกว่ารักอันตรายจะเป็นไปได้อย่างนั้นแต่คิดจะไปไกลเพราะมันอาจจะทำให้เรานั้นเสียใจเสียดายเวลาไม่ทันที่คิดไม่ทำอะไร แต่แล้ววันหนึ่งเราเองจะเข้าใจว่าความรักจริงๆนั้นไม่มีวันตายรักมากมายที่มีให้กันจนวันสุดท้าย Love is never die Love is never die แค่คนโกหกมาทิ้งไปเสียดายทำไมแค่คนที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้ ไหนว่าเธอนั้นรักได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเจอจนตายรักของฉันไม่ตายไปพร้อมเธอ ก็แค่ของผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไปจะมานั่งเสียใจให้มันได้อะไร น้ำตาที่ควรไหลรินในวันที่เรายังมีหัวใจ เมื่อคนนั้นไม่รักทำไมต้องไปรัก วันพรุ่งนี้เรายังต้องหายใจ แค่คนโกหกมันทิ้งไปเสียดายทำไมแค่คนที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้ ไหนว่าเธอนั้นรักได้ไหนว่าฉันมันดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเจอเธอตายรักของฉันไม่ตายไปพร้อมเธอ แต่มันเจ็บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย ใจที่มันบอกช้ำเดียวก็หาย ไหนว่าเธอรักได้ไหนว่าฉันมันดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหาย ไปก็ขอให้ไปได้ไหมต้องเจอฉันตายรักของฉันไม่ตายไปเพราะเธอ Don't worry about us, baby. We'll be fine. อะไรนะ รักนะทุกคน รักนะทุกคน รักมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้สนุกกันไหม เอาอีกเพลงไหม แต่หมดแล้ว <laughs> ก็วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เอมนะคะ คิดถึงมากๆเลย ขอบคุณข้างหลังด้วยป้ายไฟเต้นให้ดูหน่อย ขอบคุณนะคะรู้ว่าทุกคนหนักทุกคน มันหนักมากป้ายไฟเคยไปลองถือแล้วก็ถือไม่ไหวนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆ ทุกคนที่มาอยู่รอตั้งแต่เช้าเลยถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณดาราเดลี่ด้วยที่ทำให้พวกเรามาเจอกันขอเสียงให้ดาราเดลี่หน่อยเร็ว เก่งมากน่ารักมากขอบคุณนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันเนาะฝากผลงานด้วยแล้วกัน อย่าลืมดู AF11 The Series ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมจอง AF Reunion Concert วันที่ 6 มิถุนายนนี้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเอมนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากจริงๆเลย แล้วก็รวมถึงแฟน